สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ทีรับสามสิบเนาะสามสิบสามแล้วเว้ยสีผ้ามากินหมากทัวเลียนพี่น้องมากับน้องหน้าพาทัวเอาคือเก่าเนาะสไปดีเอฟซีซองของเมือเจอกันซองคลิปเลยเนาะวันนี้ห้าผ้ากันมาแวร์ยู่ที่ับสามสามักสามสามหาเป็นคาเฟ่บอคาเฟ่วิเก้นซโลบาร์เนาะเป็นสถานอาหารเป็นนักส่วนทัวเลียน์แล้ววันนี้สีผ้าเขาไปล่อบองสวนอยู่ในคุณเลรอไปเก็บหมากทัวเลียนกินอยู่ในสวน เออคักเดี๋ยวนี้พักพิเศษนี่มันเทอร์เรียนล่าออกทุกขนงเด้อใหม่ๆเลยเด้๋นี่เ็นบอกเพื่อน,นา่าจะเก็บออกมาเออมันเก็บออกมาเออมันเก็บมาใหม่ๆเลยหอมอยู่เด้อมีความหอมกลมหยังอยู่เด้อเนาะอ,อยู่ในนี่จะเป็นเครื่องดื่มขายเครื่องดื่มข,มมขายกาแฟขายขนมขนมมาแล้วไปเดี๋ยวชิพาเขาไปหลอ่หลอเบิ่งนดำกันอยู่ในมันก็นมานลำน่องไส้คือเก่าโซฟาเพื่อนนางงงงอยู่ อันนี้เปนบรรยากาศอยู่ทั้งทางปักซองเด้อพี่น้องเด้อทางสีเลนขี่ง,ง่ายขี่สบายอู้ผู้สาวตาดำเปลี่ยนเครื่องเลยพี่น้อง<ม>สวยขึ้นเป็นปิดชิ้งเลยนะคะมาเจอกันอยู่อี n ี Clip Song Memo เนี่ยไม่แล้วไม่แล้วส,สิสนผ้ามากินหมากโวเลียนเหล้าโวเลียนผืนบานเท<ม>่าจะมาก,กินโซเลียนดีกว่บปกติของโปรดโอ้สำเพาะมาส่วนปุ๊บปนเอาไปปั๊บโปฏิเสธเท่าพี่น้องเอ้ยสาวห้อง่ะ อันสีไปไสต่อสีไปหั่นกาแฟแถวหนี่แหละแถวนีแล้วเออแซวห้องวาสุวนไปกินอันนั้นเลยหั่นแล้วอยู่บอนจากสีไปไปกินทวเรีอันว่าสั่นไปกินทวเรีอันหน่อยมาแล้วขอตูดน้ำในน้ำมามาตรวจมาทวเรีอันจิตใจมาทวเรีอันเมื่อนี้แมนขอบใจแาวหองเด้อสุวนมาเด้อมามาแมนนะคะไปโมโอนนอกรีนอ้อพอดีอยู่เดี๋ยวเจะคล้องสุวรรณภาษาไปเก็บอยู่ในพุนใส่แล้วค่ะใส่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนอื่นต้องไปสั่งเครื่องดื่มก่อน <laughs> บูสรงเรื่องเดิมเข้าไปกินน่าไอเบิ่งบรรยากาศบุญป่าเข้าเบุญป่าเฮ้ยน้องกี้เขาบุญป่าเว้ยมาบุญปากน้องกี้ทีมงานเช้าแล้วไต่เด้อนี่ทีมงานใายตูดเขาไปับส้มในเดอร์ยูอันในสองตารางเช้าเราไต่ใช้ตูดใายตูดอ่ะเป็นบรรยากาศอยู่ในห่านเพื่อนพี่น้องนี่บอลนี่ให้เขาเบิ่งถ่ายหูถ่ายห้อยเนาะ บอลจุดเซ็กอินมีหลายบอลในไทยเนาะสองไปเปลี่ยนเครื่องมาแล้วมุ้งยาดีใส่เครื่องแบบคือคนหน้ากับตื่นแต่นอดไปหลมนหนักนอซองมาเข้าวหอมมะนนี่มาน้ำเสียใหญ่ได้หนิเออพระชดใจความอ่ขอบใจเด้อเขาหายเจ้าปุญนขำบุญสูเด้อหายหลับหารวยก่อนเก่าเด้อเห็นลับบอกการการที่แบบว่าข้าสีหยวกินน้ำเพลินเออบอกเทคนิควิธีการหยวกินเอ้า เขามานี่มาเจอกับเจ้าของอาหารเพลินนะได้ดีจ้าเมื่อนี้มีขอเมนูแนะน้ำแน่คคายังดีที่สุดเมนูกาแฟแซ่บตัวใดที่มันท็อปสุดเลยมันฟองลายได้เย็นลาเตเย็นเนาะจุดขายของเจ้าหั่นมันสีมีโตสายเขียวเย็นสายเขียวเย็นแต่สีช่วนคนมากินมัชช่ากินมัชช่าที่ว่าใส่นมโอ๊ตเป็นโอ๊ตมิวส์เออมัชชาโอ๊ตมิวเออเป็นตล่องแค่เนาะอ้าวล่องบ่ล่องบ่ เซจบ่ม <penguin. S 1> pues ีส <basics in the ocean> ัญญาณต่อภาพจากเล็กไม้ที่ทานเอื่อกำนี่งอใครใคลูกน้องง้อหวืนอาหย่นยิ้งงานเอาไปส่วนไลสีเป็นไซส์ตลกน้อยหนึ่งเออตลกได้แต่ได้ได้หะนี่คนก็ยักตลกอยู่ไหนตลกในลินแต่ได้อีลีอ๋อลบอันนั้นบอเอายังน่จะมี่ว่าเมนูนั้นแค่แค่บุญดเหตุหอ เอาย <bunker. S 2> ังด um, ีบบนี้ใช่ม <cold> ่นแบบเท่านี้ก็ต้องสร้างอันนี้แล้วนะนี่ยังสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแม่นแตน้เ่นนี่นี่นี่เออไปไปสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนี่เนอแม่อตีจะเป็นสตรอเบอรี่่นใกนมัสเป็นยมเียวเีกองเออเป็นแยมเรเห็ดเอียงนะหันเออเอเป็นสักแยยนวนนเออสมนกนเนาะ ก็ขอเป็นหนามะเกลียงมีบ่สั่งแบบมุญญามันก็ซิแม่นส์ดบ่มี่เซตแกลเลอราเมลเลมอนคารฟูมอคร์เขาบอกเมนูไหนเด้อเขาเป็นนมสดกระดัเด้อแม่นเย็นเย็นปั่นกระเสบเฐไปเนาะเอาเป็นนมสดปั่นไปแต่ว่าบ่อันนั้นเด้อบ่วานี่เอออันนี้มันยังนี่เจติคุณยังแน่นี่บ่มี เพิ่นนี่รางวัลกำลังตีเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่บรรยากาศในห้างเพิ่นเนาะตอนนี้แถมมียหนนำเด้อเซตระบายสีหนำพี่น้องเซตมันสี่สิบเก้าพันเลยก็เพิ่นจำหน่ายกาแฟหนำไม่พ่อมีกาแฟจำหน่ายหนำเป็นบอกมีสซากับกาแฟอ่อเดี๋ยวจะนอนไปลบนำจะคล้องเพื่นเนาะเดี๋ยวเพื่นสิพาไปหลอกสียไปหลอกไปทันไรแน่ไปยกอลเป็นตัวเสดบางโพสิชั่นไม่กินให้เอ๋อคนกาแฟอ่านนั่งนึงเซ้ไปให้ีเมีย แซ่บ่แช่แม่นว่ามีห้องเร่แต่ว่าตัวนี้น้อมโซดปั่นห้องห้าสาวบังหน้ามีได้แล้วสาบังหน้าอยากแง่บ่อยากแก่เงิซิมซิมซิมซมเซกดิงดิงดิงดดดดดง ตองเซก่อนเนาะาเป็นตาแสะบ่เคยมากด้นี่เศร้าหอยแน่นบอกคอยกระห้ากันทางแรกตองเซเพิ่นเปิด์ะกบอกเออตง่เิเิจ่วาวขึ้จะมากเศร้าเอธอแล้วนี่แหมคยมากตลอดให้จินตนาการแต่เธอนความาแท้ลาสัตย์เนาะอองเบิง็ะยังไงจะบอกช่วงไหนนี่เปรี่ยวมันเปรี้ยวเจ้าจะกินแบบพวกโซดาจช่ไมเดีไปกินโรเลียนใส่บ่อโไรเนาะกาแฟได้บ่กินนักได้ค่ะ กินนเยี่ห้อคอยปกติผมใช่ปะโซดาแล้วมันเบิร์ตไอเด้เอาจะเลยว่าซานตึ้งสานักบดบียก่นได้อยู่รอกินจิ๊บจิ๊บบาสันซากาแฟกับบอดายป๋อกาแฟมันแหละทุกคนขาดได้แต่คอยอัคอยเมาไปกินกาแฟผมก็เมาแล้วเขาไปกินนะเขาเรียใส่ไว้แห้งเมา่ตึ้เอาไปเลยแล้วะจะขาดทุกคนขาดได้อ่า เาอ่อนแองเนาะเฮาเป็นผู้หญิงโตัวบางๆเลยเนาะอันเดียซ่าก็เลยว่าเออสิปอนเซอร์ซีเมารู้แลหัวใจสาวห้องเนาะมาเด้อมาเด้อหัวใจสาวห้องบางจักห้องบางจักห้องบางอยูหาห้องเอามี4คือบางหาก่าฮ่าี่

เดี๋ยวพาไปเบ่งบรรยากาศอยู่ในหะดพนอบีน้อฟน้อยสวนเพ่นอ,นอ,นอยูนี่จะมีเป็นหม่องแคมปิ้งนุ่เด้อลอยห้าสิบเมตรแต่ว่าส่วนนี้ย่าฝนนะเพินพ่นเพิ่นบุได้เปิดแล้วเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งบรรยากาศของสวนเพิ่นนอกอ่ามียังแหนมากันที่บ้านเจริญหม่างยังนี่มากสมโอมังย่อมมังนี่นอกจากนี่มากองมาค้ามบอมแมนมากสมโอเออมาเกียงไงมาเกียงไงมาเกียงไงมากสมโอเนาะ แฮ่ไปลิ oh ้นตนไทรพี่อย่างกเอิญหมักโป้มักโป้มยังหมักโปมหักโปมบ่หูและหมักโปมเออฮันแหละหมักสมโอ้มันเล่กเอิญหมักสมโอ้เออหมักย็หมักมีหมักลิ้นจีกัมีเหมือนบ้านเฮาบ่มีบ่มี่ตีเจนขายเต็มตลาดเลยข้ามโซเลียนสมดบแผ่นผลงานผลงานจะมาสีจุ๊บถับหัวมื่สีโบเทียใส่หัวเฮาบ่อนละเออสมาลายแถอะเฮ้ยพี่น้องของบ้างไหมนี่เออหมักนี่ก็เป็นตาเสืบแท้ๆนี่ พ <C German. S 2> ี่น <reass> um ้องมาเบิ่งสวนหมาชัวรเลียนคือกันเด้อน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อีผุญแห้งเต็มเลยพี่น้องมันเที่ยใเตหงัวก่อนทันไหมเออผู้ได้เขียวหมากจะเขียวหมากอยู่บ่บ่สนใจยำพูบ่ะนี่นีต้นอันนั้นต์พี่น้องต้นหมากคาเฟ่ผู้ได้เคยเห็นต้นหมากคาเฟ่แน่นี่นี่แหละเด้อต้นหมากคาเฟ่พี่น้อง จะจังไร้ชะตาลำสีเขียวมาเขียวผู้ให้เบิ่งบ่ว่าผู้ไหนมันคือเป็นแปลกๆมันเป็นผู้เนี่ยไดมันโมเมนต์ทีขาวมันโมเมนต์ผู้เขียวมันโมเมนต์ผู้เขียวมันมีผู้กินได้ก็ผู้กินบ่ได้มันผู้ตัวนี้บ่ได้มันค้มเหมือนบ่จะต้องถามคนเขาได้เขาผู้จะดงว่าเข้าแถาเออโอ้ยลังบุญก็สิมันเป็นอันนั้นเนาะเป็นผักลงอุ้ยบังแม่หมาโซเลียนพี่น้องใช่ชะอ่อนแถวพี่น้องสั่นเอาตีเลยสั่นเอาหน่ให้เจ้าไปยืนเนาะ เออเอาเอาคอยชี้สั่นให้เจ้าไปยืนเด้อเออเอาเอาสั N ่นสั้นสั T ่นเอ้ยต่ยันเอ้ยแต่ยันมันโบราณสุกป้าพี่น้องตาสาวอ่อนเด้อขวางว่าอันนั้นนะเข้าลากินอยู่สวนเพินจนอิ่มแล้วก็ออกไปเนาะเออเป็นความคิดที่ดีซัตรามใส่ผ้าอาจจะเห็นพระจะวาวๆคอยเชี่ยวไปแอบไปกรอบไปดองหน้าเจ้าข้อเปลี่ย อัาเหนื่อยไม่ใส่ที่เราออกใต้องเสาอ่อนสวนผลนี้ออกก็จะเจอกเป็นเหลี่ยน่าเบื่อเลยเอ้ลาน่าเบื่อเลยหละลออกกัได้มันมันเป็นอันหนึ่งวะโซียนบลุกน้อกกเง้นใหญ่อีเด้อชวนไลนต้นโเรียอนเล่าต้นเนิ่นใหญ่จะมาคนถิ่นมานไอมมากแนเนะเออต้นสูง เ่จะเป็นทุเรียนเหลาเด้เนื้อ,เน,อเนื้อเพื่นหันสีบแบว,ว่าในเดียวในเพื่อนหันลหลายมาเรียนหลาทีพีนนพ่นอ้องเ่กินไหนหอชกินไน่หอเออกินสีเอ,อ, <laughs> องเออเออน่มอยากอยากกินสีนทเลียนนี่บ่มีเนาะเออว่าสันพี่น้องามาบัง ตอนนี้มันจะเป็นหลานกลางเต็นพันมาอยู่นี่สะพ่อสว่างแงมหนาวละดูหนาวแต่ว่าสว่างแงมพันนี่พันจะปิดหละพี่น้องพันพันบ่มีพันจะเก็บเป็นแหล่งเต็นพันแมนแมนเป็นตะม่วนอยู่เด้อมีไฟมีฟืนเขาครบมีห้องเนาะห้องหนามได้พี่น้องถามว่าสว่างอ่าแงมหนาวเนาะพากันมาแคมป์ปอแคมป์ปีติอยู่นี่พี่น้อง เออใครเป็นสายแคมปิ้งมาแคมปิ้งน้ำกันอยู่นี่ได้เด้อมีของหนักบริการให้คักแน่มีเดินบู๊นให้พร้อมนะใครโบแมนนอนไปอ๋อโบแมนเป็นทางยางเป็นอะไรนอนไปนอนมาอนาคตหน้ากอดกันอยู่ค่ะว่านี่วีแกนแคมปิ้งแม่ครับพี่น้องจะมีเป็นทางยางเป็นเต็นท์ให้ แคมปิ้งน้ากันนอกแล้วก็ยู้ยล้งนี่สิเป็นเฮลลงไปแล้วพี่น้องนอกวิทนี่ก็จะเป็นเฮล,ลอ่อาคุณน่ต<อ>นะตนน้นยังนี่ต้นยังงี้ย่างผราละวะโบ่ะหูเลยอะโอ้บรรยากาศดีเลยจะคลองสวนเพ,พิ่นบ่มาน่าพี่น้องเพิ่นข้าปั่นมากหมก็เลยว่าปั่นหนานี่เด้เบาก็เลยว่าเออเก่งใจนอากแล้ก็สิมาเบิ่งเองก็ได้แล้วมักทัวเรียนท่นเอาสิออกไปสื่ออยู่นอกถ้ามีเด็กบากันว่าสิเขามาแล้วก็ให้เพิ่นเอามักทัวเรียนอยู่นี่ ยุกก ma ๊กหันให้กินเลยก็เลยว่าเออกระยาแหละดังนั้นเข้าไปเอามักทัร์เรียนอยูีนอกไปกินมักทัร์เรียนน้ำกันพี่น้องมาเลือกให้หน่อยนึงอ่ะใส่เลยเลือกให้หน่อยนึ่งเลยไหนได้ที่มันเจ็บแสบเจ็บแสบเจบแสบเบแสบเจบคือสีเซ่เองแล้วก็คือนั่นแหละหน่วยได้แสบแสบพอค่ะคือเสียกินปี่เป็นหาโร่ผัวหน้าหน่อยเลือกหน่อยชื่อหนึ่งปี่หา <see> มีเลยพี่นอมากมายนี่ซุปบนเลยก็ซุ้ปคือกันบ้านอยู่บ่อบัญหาเโบานเมนบาโบลยเงินเด้อแนีนี่ซิตี้บาโบวานถูกหน่วยแล้วเนาะก็ได้ก็ได้จายเงินพร้อมอยู่ข่าวมาละข่าวดิข่าวมาละข่าวกับแตว่าขาหนา้าเบิ้งมาหเบิ้งกัน หน่วยเต็งๆหนึ่งไหนนี่พี่น้องเออถ้าหวานโซลไล่เหลืองอยู่อย่าท่านฝ่าว่านะเบางพี่งามน่าหูกงามบัวเดียวหอมนี่บัวบานกะมีนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่เด้อหนี่ซเนียโซเนียเล่าเขาเป็นแนวนี้แหละพี่น้องมาำมาสิมนล้วกันโปรเจ็คบปรจับโปรอะไรเอาทิมเบิองสาวหอมซิมซิมเด็น้องหน้าเบาอะไรน้องมักโซเลียเล้านี่กินแต่เนยไม่ได้กินเนื้อ ีเด้อพี่น้องเด้อมาโทเลียนเล้าเด้อนี่ซิมน้ำกันร้า <c oughs> นอยู่บ่ก <c oughs> ันนี่แสกหวานบอกแล้วเด้อวายาวบาวบาวายาหวานคงกว่าสี่บริจาคเงินบ่เออโอ้ยพี่น้องเ <c oughs> อ้ทำหน่อยหน่อยผมเป็นยังหน่อยไงฮะจังว่หวะหวานเออหน่อยไงจังว่าวาวาหวานเด้อ <c oughs> แมนแมน <c oughs> แมนันบ้นมันหอมมันหวานพี่น้องเลยและที่สำคัญโทเรียนเล้ากินมันสีซุนกว่าของโทเรียนไทยเนาะกว่าทุกทุกสายพันธุ ปลาสันสางหมักชัวเรี่น่าร่ามันมีหอมๆขาห้าวเจะไปเห็ดเกี่ยวกับพวกแม่แปะหูเป็นหน้าหมักใหม่ยังค่ะนะเป็นหน้าปัวเียนเป็นปั้นเป็นเดือดหวนบอเนาะกินเพิ่นสิสู้ขึ้นแห้ตันี้เป็นยังไงเนี่ตัวนี้เละไปและที่สำคัญชัวเรี่น่าร่าเมนเท่าจะกินได้เละเนาะแม่ท่านบวกินเละเมนโบเซบ์บัานบั่นเพิ่นเมืองเพิ่นนี่เมนว่าโบโบกินเละไรเพิ่นกินกรอบๆเนาะกรอบหน่องนมกรอบหน่องนมนั่ย ไปไซล้วเนาะสากีแล้วมาซิมชิมจ้ะผู้ไดโบผู้ไดโบมาเขากล่องบบได้กินหรอกเนา้อนางโเพิ่นหันบโบหลายพร่พนังถาอกินเพ่นบบมาทำงานเราต้องทำงานเรกกระนี้ซิมกันหน่อยนี่แสีบัวนี่น้อโถเรียนเหล้าโบได้กินทถเรียนเล้ามาหนีไร้ปีอะไรเป็นแนาใดประมาทเด้อ ประมาณว่ามันสีบราวันว่ามันสีบรเซ็บด้วยน้อยๆอะไแห้งแสบข้าไปเกลือไไปไปเที่ยวบัตรลักสาสามเนาะซื้อมาเสียดเป็นกระเข่งเนี่ยเอาไปมือด้วยน้อยๆน้อยๆเด้อแสบเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด้ไหนมาทางนี่พี่น้องทางปากซองรักสามสิบสามพี่น้องมาแหวอะไรดูเบองขวามือทางมาเออเบื้องทางมือเบื้องขวามือเบื้องทางมาเบื้องสายมือโอ้ยเบาไปแล้วหันกาแฟขาวๆนี่หันวีเกตนี่เด้อ พ่อขากะโลนี่แหละประจำตลอดี่เขาเจาะโมาไทยมันเจาะโบได้กินเพราะว่าเข้าไายแต่ตอนกินโลดแล้วก็แล้วแล้วก็เมื่ออ้าวคนข้าหายมารีวิวเนาะก็นี่ขนาดแล้วผู้ได้โบเฮดเบียกโบหายเงินอือแับนี้ผู้ใด้โบมาขาวกล่องก็โบได้กินน่าอันนี้โลโลเท่าไหร่นี่ข้าวไข่นี่ส่วนนี้ขายโลดอ่ะสามสิบเก่าพันสามสิบเก่าพันเนาะแล้วนต้นฤดูสิบเก้าละห้าสิบคนนี้อ้าวเจ้อ่าแต่ว่ามักช่วเลียนนี่เป็นส่วนใดในหาเดือนใด สิเป็นประมาณสามเดือนเดือนหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดสามเดือนเท่านั้นเนาะแต่ว่าส่วงมากมากอยากลาลาเนี่ยนี่กรสิมีอยู่ดำน้อยกรสิบัวลายเนาะพยามที่ว่าปนโต้หลายกูนี่เนื้อมันกรสิเลตกว่านี้เออมันสิบัวเสบนี้ส่วงประมาณนี้โอเคเดือนหาเดือนหกสิปนัก็ทันไ่ไงตัวนี้นี่กินบัวหนึ่งตั้งท่งจนเลยเนี่ยเออแมนกินมันซุนกินซุนแล้วก็แห้งกว่ากันได้เป็นยังไงสกีิแน่บ้านอยู่บ่อต้นใหญ่ หวานเหมือนบ่น้องหน้าบวกินปะคุณบวกินก็ยจั๊งอ่อนจนเมื่อยแฮมบัวนึงแฮมบวนหึ่งมีเปลวเปลนี่เลยอะไสิเป็นอะงกินโอเคอ่ะยังบัวเดียดนี่แมนเออแล้วบ่ได้ติดจกโผลตูดไปเลยเออเก้าหรือไรเสบินเดียวออกซื้อเจตาดำเอ้ยนี่ว่านี่น้อยนี่นี่อ้าะบิน้องมักตะเลียน ียาหมาตัวเลี้ยนจิ้วไม่เพื่อเลี้ยนจิ้ว,น,วนี่จะเบิ่งนี่จิ้วแผฉจิ้วมาเจ้าจิดูถูกว่าจิ้วแนี่ยน,น่ะจะซิมตอนอ้นหนึ่งหน่อหน่อยอยู่แล้ววานอยู่บ่วานของเขาอยู่เด้อ,อเออเขาเลี้ยนหน่อย,ยแ,แหล่แหงแสแหงนู่นอะ่ะเนาะเอา้ากระสันเข้าบนั่งดอกสัสิปิดคลิปซ้ำนี่แล้วเข้าได้กินหมาตัวเลี้ยงเลยผู้ใด้บอกมากินกับยาเด้อขอสี่ิมหน่นยังน่นยังไม่คืออยากเหลือ,อ,อหนึ่งบ่ โเรียนลาวเด้อนี่นี่สำหรับมือนีส่อห้องกับทีมงานสี่เขาตัวรัไปก่อนเด้อผูดใด้ใกล้ไปใกล้มาทางปากซองกับตามเห็นป้ายสีขาวๆนี่แวเดอร์าหารวิเก็ตนี่เด้อขายทุกอย่างพี่น้องย่างแต่อาหารเนาะยังเป็นอาหารปาะัานมีหมากัวเลียนเขาเนาะเขานมเครื่องดอกเครื่องดื่มมี่มัดดังนั้นมือนี้ทุกคนสามารถมาแวเดอร์หรือกระส่องโซนตะดาหรือทีมงานเขาตัวรัไปก่อนเด้อเจอกันใหม่มือหน้าพี่น้องบายบายสบายขอบใจ มอนี่เจ้าภาพเจ๊ง่ายเจดีเขาเหลี้ยงนามเด้อเจ้าภาพเจ้าซัดท่ามาเยอะต้สีมาตูดเจ้าของเอฟซีแล้วก็สีเบาแล้วบุกกะเนาะบุกาตูดเนาะถ้ากามาเห็นกันราว่าจะได้จึงวามาตูดแน่ค่อยได้สันบานีค่อยได้สันบานีเจ้าซีได้ตูดผู้ไร่แน่จะเลียงน้าได้สันเออามาบันี้มาอยไรถ้าเียนกันต้องซับพอร์ตกันเพื่อนหันใจหนักมาใจทัวรเรียนกันเนาะ เอย่าล yeah. no. right. okay. like. ืมต oh, ิดตามมาซองคนเราทุกคนเด้ออย่าลืมเด้อตาดำสาวลาวไต่เขาไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คอมเมนต์ให้มันดันๆคลิปให้แน่เนาะปลาสันส่าสำหรับวันนี้เท่ากับเขาตัวลาไปก่อนเด้อเจอกันใหม่ถ่ายอย่าเคนเท่ามากอีกคลิปนี้เทิ้งประมาณสองหมื่นวิวกันไหนไปแสนมาหาแสนวิวซะบอแสนวิวเออเอาแสนวิวกับแสนไปเขาสีมาหากันอีกส่ีมากกันอีกให้เสื้อของมหาญหลวงากทิพย์เสไปกินตำสม ส้มน้ำบิวแม่แหนังคองเออแน่ไก็ได้ไปอย่าลืมดันคลิปนี่คือแซนบิวมาเจอกันพี่น้องบ๊ายบาย